สวัสดีครับ ผมรปภกรวิทย์ ผมจะมาสอบถามว่า ทำไม มีแต่คนดูถูกรปภ ผมคนหนึ่งอะครับ จบม.6 ทำไม เขาถอดย้อนถามกลับมาว่า ทำไม จบม.6 ทำไมต้องมาทำงานรปภ รปภไม่ได้ต่ำต้อยอย่างที่คิดนะครับรปภก็มีศักดิ์ศรีนะครับ ผมจะฝากบอกไว้รปภก็มีศักดิ์ศรีนะครับ มาว่ารปภอย่างงู้นอย่างนี้รปภต่ำต้อย ไม่ใช่นะครับ ปัจจุบันนี้ครับ การที่จะมาเป็นรปภได้ก็ ขั้นต่ำม.3 ขึ้นไปนะครับกฎระเบียบ บริษัท Security โต๊ะแคร์นะครับ ผมก็อยากมาฝากบอกว่า ขอให้คิดดูดีๆว่ารปภมันไม่ได้ต่ำต้อยอย่างที่คิดนะครับ ถึงจะว่าผมยังไงผมไม่เคยเครียดนะครับ ผมก็เต็มใจทำงาน อาชีพของผมนะครับ ถึงจะผมจะจบสูง จบต่ำรปภก็มีศักดิ์ศรีครับ ผมจะฝากบอกไว้ด้วย สวัสดีครับ